สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงสถานทูตเดนมาร์กนะครับผมเขตสาทรนะครับ กรุงเทพก็อ่า today tomorrow together Denmark and Thailand ครับ ครบรอบ สี่ร้อย ปีแล้วนะครับ นี่โอ้โห สวยนะ เดนมาร์กกับไทยเห็นไหมอันเนี้ยเดนมาร์ก อันเนี้ยไทยเห็นไหมอ่าหนึ่งหกสองหนึ่งถึงสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ สี่ร้อย ปีพอดีนะครับ เป็นรูปเนี่ยครับ มีเรือ อันนี้เหมือนพลังงานแสงอาทิตย์เนาะโซลาร์เซลล์ดอกทานตะวันเลย อ่า อันนี้มันเหมือนวัวนะครับ อันนี้ก็อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับธงชาติเดนมาร์กรวมถึงกังหันลมอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยมีช้างน่ารักน่ารักด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นตึกของสไตล์แบบเดนมาร์กนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นยักษ์เนาะยักษ์ก็ตอนประเทศไทยอยู่แล้วแหละนะคงไม่ต้องบอก <laughs> แล้วนี้ก็เออมีห่านด้วยน่ารัก อันนี้เด็กผู้หญิง สวัสดีค่ะ อันนี้เด็กผู้ชาย สวัสดีครับ Hello <laughs> ฝรั่งด้วย Hello <laughs> ไอ้ผู้หญิง Hello <laughs> อ่ะอันนี้ก็เหมือนรถนะครับโอ้โหมีสำล้อด้วยนะ วัวโคนมไงเดนมาร์กไงครับ ใช่แล้วนี่ก็เป็นอ่ามาตัวต่อเลโก้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ใช่ เพราะเขาจะมีรูปนี้ด้วย นี่เหมือนกับแต่ละจุดแต่ละจุดนี่มันคืออะไรบ้างนะนะ อ่า Wave and Sand Solar Panel and Windmill ของกังหันลมนะครับ Wave and Sand แล้วก็ Oriental Bank Hotel in Bangkok อ๋อ นี่คือ Oriental เหรอเนี่ย เนี่ย โรงแรม Oriental นะครับ a t a Ship แล้วก็ Railway Tracks and Airplane มีเครื่องบินด้วยนะครับ New Electric Ferry on the เจ้าพระยา River อ๋อ ก็คือพูดง่ายๆว่าเรือเฟอร์รี่ อันนี้เรือเฟอร์รี่ อ่าใช่ แล้วก็เป็นช้างกับเอ่อ swan หงส์นะครับผมโอ้ช้างกับหงส์ cow ครับก็ใช่ก็เป็นแบบเหมือนสื่อของแบบประมาณว่าแบบอ่าไทยเดนมาร์กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ tram car อ๋อรถรางรถราง อ่า bicycle อ่า forest แล้วก็ nurse มี forest ด้วยเนี่ยแล้วก็ nurse นะครับ tram car อ๋อคือประมาณว่าเมื่อก่อนนี่เดนมาร์กนี่แบบเขาเรียกมีส่วนการทำรถรางในประเทศไทยใช่ไหมอ๋อเนี่ย Thai girl กับ Danish boy จริงด้วยใช่ฝรั่งจริงด้วยนี่ฝรั่งอันนี้คนไทย and orchid มีกล้วยไม้ด้วยนะครับโอ้โหช่างสังเกตนะโอเค อยากดูรูปเต็มๆไหมครับ ตามผมมา เนี่ยถ้ารูปเต็มจะเป็นอย่างนี้ครับ จะจะถึงบอกว่าผมต้องเจาะต่อเจาะเจาะใกล้ๆก่อนเพราะว่าถ้าไกลๆมาเลยแหละมันจะเนี่ยภาพนี้จะสวยมาก นะครับ นี่ครับ โอเคไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับนี่ครับสถานทูตเดนมาร์ก ประจำประเทศไทยครับผมภาพวาดน่ารักน่ารักแบบนี้ต้องที่นี่เท่านั้นครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ